สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะไก่จะพามาทำเกี๊ยวปูอัดหมูเด้งค่ะ ซึ่งส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีปูอัดค่ะ มีหมูเด้ง เนื้อหมูบวกมันหมูสับละเอียดนะคะ กระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีค่ะ แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแผ่นเกี๊ยวสำหรับใช้ห่อค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำในส่วนของไส้ก่อนนะคะ ก็ใส่หมูเด้งลงไปค่ะ เนื้อหมูบวกมันหมูสับละเอียดนะคะ สามเกลือค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกละเอียดนะคะ ผงปรุงรส ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว แป้งข้าวโพด แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ พอใส่ทุกอย่างครบนะคะ เราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปทำการห่อเกี๊ยวกันเลยค่ะ การห่อเกี๊ยวนะคะ เราจะนำแผ่นเกี๊ยวลงไปล้างในน้ำเปล่าแบบนี้ค่ะ ล้างเสร็จก็วางลงไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใส่ปูอัดนะคะ ปูอัดเราจะทำการบีบหัวบีบท้ายแบบนี้นะคะ บีบออกให้แบนๆค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหมูเด้งค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปิดแบบนี้ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วหนึ่งชิ้นค่ะ ล้างน้ำค่ะ เสร็จแล้วก็วางเกี๊ยวนะคะ ตามด้วยปูอัดค่ะ บี้หัวบี้ท้ายออกให้แบนๆค่ะ ตามด้วยหมูเด้งค่ะ แล้วก็ปิดค่ะ เดี๋ยวไก่จะทำต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปนึ่งกันค่ะ พอเราห่อเกี๊ยวเสร็จนะคะ เราก็นำใส่ลังถึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งกันค่ะ การนึ่งเกี๊ยวนะคะ เราจะตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เกี๊ยวลงไปแบบนี้ค่ะ ตอนนึ่งนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเกี๊ยวตรงนี้แห้งเกินไปสามารถที่จะพรมน้ำได้นะคะ เราจะนึ่งจนกว่าว่าเกี๊ยวจะสุกค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกกันนะคะ หลังจากที่เรานึ่งเกี๊ยวได้ประมาณสิบนาทีนะคะ ตอนนี้เกี๊ยวของเราก็สุกดีแล้วค่ะ ต่อไปก็ยกลงจากเตาแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำหวาน พริกแดงซอย แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในหม้อนะคะ แล้วก็ตั้งไฟค่ะ คนจนกว่าว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายนะคะ ก็ต้องตั้งต่ออีกสักพักหนึ่งค่ะ ปล่อยให้เดือดเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ พอเรานำเกี๊ยวออกจากลังถึงแบบนี้นะคะ เราก็ใช้กระเทียมเจียวนะคะ น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ทาไปที่ตัวเกี๊ยวของเราแบบนี้ค่ะ ตัวน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ จะเพิ่มความหอมให้กับเกี๊ยวเราค่ะ ทำให้เกี๊ยวเราหอมแล้วก็ดูฉ่ำวาวด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานสวยๆกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เกี๊ยวปูอัดหมูเด้งของเรานะคะ ตัวเกี๊ยวฉ่ำๆนะคะ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ